พยายามครั้งที่100ดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังไม่ได้พยายาม ฝันเห็นกะลามะพร้าว ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นกะลามะพร้าวจำนวนมาก อาจจะเกิดเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งอาจจะเกิดจากครอบครัวของตัวผู้ฝันเองที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ หากผู้ฝันมีนิสัยสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสีย ขอให้มีการยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม เพราะคุณนั้นมีโอกาสพลาดพลั้งเสียทีได้ ทางด้านความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ถูกใจ คนที่ตกพุ่มไม้มานาน มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทางด้านการเงิน ถึงแม้จะมีช่วงรายรับที่ดีขึ้น แต่การใช้จ่ายเกินตัว หรือตามใจตนเอง ก็อาจจะทำให้คุณต้องพบกับการขาดสภาพคล่องทางการเงินได้ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นกะลามะพร้าว ตัวเลขที่ได้คือ 2 0 8 หรือ 3 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ดวงตะวันยังมีขึ้นมีลง ดวงคนก็มีรุ่งมีร่วงสลับกันไปมา อย่าท้อเลยครับ สักวันหนึ่งโชคดีจะมาถึงเรา ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ